ธรรมสูงกับผู้ที่ถูกภาพถ่ายถ่ายไว้ทั้งหมดครับ
นะคะทุกอย่างมีหลักฐานชัดเจนนะคะไม่ว่าใครก็ตามที่ทำผิดกฎหมายแล้วก็มี พยานหลักฐานบันทึกพร้อมด้วยนะคะเมื่อสักครู่เรามีการพูดถึงการให้บริการอินเทอร์เน็ตกับประชาชนฟรีด้วยเหมือนกันนะคะหลายๆจุดด้วยกันที่เราบอกว่ามีการติดตั้งหมดแล้วแล้วก็จะมีการขยายไปทั่วประเทศด้วยเหมือนกันนะคะที่ผ่านมาที่เรามีการติดตั้งไปแล้วในผลตอบรับจากประชาชนเป็นไงบ้างคะ
ครับ ครับ ครับดีมากเลยครับก็มีคนไปรอคิวใช้เยอะพอมีคนไปรอคิวใช้เยอะเราก็เลยมาคิดต่อว่าเอ๊ะถ้ามีเครื่องเดียวไม่พอละ
ค่ะ
ถ้าจุดไหนมีคนใช้เยอะอาจจะต้องสองเครื่องและจะต้องเพิ่มความเร็วในสาย เอ ดี เอส แอล ขึ้นไปนะครับเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของพี่น้องประชาชนนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยถามว่าผมบริการพี่น้องประชาชนขนาดนี้เนี่ยผมเสียงบประมาณเพิ่มไหมคำตอบคือผมไม่ได้เสียเพิ่มนะ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ระบบสาย เอ ดี เอส แอล เนี่ยผมก็จ่ายเป็นรายเดือนอยู่แล้ว
ค่ะ
ถึงแม้ผมไม่ใช้ผมก็เสียแต่ผมใช้ก็ไม่เต็ม capacity คือไม่เต็มกำลังของของความจุของสายนะครับดังนั้นผมก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเข้ามาใช้ก็ไม่เสียอะไรเพิ่ม
ค่ะ อันนี้เป็นประโยชน์มากขึ้นด้วยนะคะ
เป็นประโยชน์มากขึ้นและในเวลากลางคืนผมไม่ได้ใช้เนี่ยในที่ส่วนเป็นหน่วยบริการตำรวจทางหลวงผมก็เปิดสายให้ ตำรวจได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตได้เพิ่มศักยภาพได้ประกาศตัวเป็นตำรวจทางหลวงไอทีเต็มรูปแบบ
อืม ค่ะ
นะครับผมก็เลยขณะนี้เนี่ยตำรวจทางหลวงทั่วประเทศเนี่ยนะครับในเวลากลางคืนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้โดยเราอนุญาตให้ต่อไปที่บ้านพักได้ก็เป็นการพัฒนาบุคลากรทางอ้อมอีกทางหนึ่งโดยที่ไม่ต้องเสียงบประมาณครับ
อืมที่บอกว่าจะมีการขยายไปทุกพื้นที่เพิ่มเติมมากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับก็คือขณะนี้เนี่ย คือคือคำหน่วยบริการตำรวจทางหลวงเนี่ยมีสามระดับนะครับ
ค่ะ
ระดับแรกเรียกว่าหน่วยบริการตำรวจทางหลวงซึ่งอยู่ตามริมถนนสองร้อยห้าแห่ง
ค่ะ
หลายๆหน่วยเนี่ยครับแต่ละห้าหน่วยเนี่ยมารวมกันก็จะมีระดับสถานีตำรวจควบคุม
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็ในประมาณสักห้าสถานีหรือสิบสถานีก็จะมีกองกับควบคุมทั่วประเทศมีแปดกองกับเพราะฉะนั้นจะมีหลายระดับขณะนี้เนี่ยในระดับที่เรียกว่าเป็นสารวัตรควบคุมเนี่ยมีหมดแล้วเรียกว่าระดับสถานีหน่วยบริการเนี่ยบางหน่วยมีบางหน่วยไม่มีแต่ขณะที่
อืม ค่ะ
ผมบอกเมื่อสักครู่สองร้อยห้าแห่งนั้นคือหน่วยบริการทุกหน่วยจะต้องมีในอนาคต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขณะนี้สำรวจแล้วว่าที่ไหนบ้างมีสาย เอ ดี เอส แอล ที่ไหนบ้างไม่มีที่ไม่มีจะไปติดสัญญาณดาวเทียมที่มีเราจะใช้สาย เอ ดี เอส แอล เพราะประหยัดกว่าครับแต่สายอาจจะใช้สัญญาณดาวเทียมก็ไม่แพงนะครับขณะนี้เราก็อยู่ในศักยภาพที่เราทำได้และเราให้บริการพี่น้องประชาชนได้และ ระบบนี้เนี่ยเราก็จะใช้ต่อไปเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าเรามีระบบออนไลน์ครับเราก็ใช้ตรงนี้ออนไลน์ด้วยในอนาคตเนี่ยครับ
อืมค่ะ
สิ่งที่พูดนี้คือทำแล้วนะครับและกำลังจะทำเต็มรูปแบบ
ค่ะ
จะทำบัตรประจำตัวผู้ควบคุมรถ ใบขับขี่เหมือนพาสปอร์ต
ค่ะ
บัตรประจำตัวผู้ควบคุมรถเหมือนวีซ่าสิ่งที่ทำอันนี้มาเพราะต้องการบริการพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนท่านผู้ชมคงทราบนะครับว่าในช่วงเทศกาลเนี่ยบางท่านเนี่ยถูกตรวจแอลกอฮอล์เป่าแอลกอฮอล์ตรงนี้แล้วเป่าตรวจแอลกอฮอล์ตรงนี้เดี๋ยวไปตรวจอีกที่หนึ่งถูกตรวจปัสสาวะอีกที่หนึ่งก็ต้องไปตรวจอีกที่เรื่อยๆอย่างนี้เสียเวลาพี่น้องประชาชนถึงแม้บอกว่าผมถูกตรวจมาแล้วแต่ตรงนั้นตำรวจก็ไม่เชื่อเพราะเกิดบางคนอดหลับอดนอนมาหน้าตาคล้ายๆคนติดยานะครับแต่ทีนี้ว่าต่อไปนี้เนี่ยเรามี การ์ดอันนี้เนี่ยพอตรวจปุ๊บจะมีหลักฐานเลยว่าท่านตรวจแล้วก็เป็นวีซ่าผ่านตลอดไปได้และตรงนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ต้องเสียตังค์นะครับ free of charge หมดและใช้เวลาทำประมาณไม่เกิน สี่สิบห้า วินาทีปริ้นสีเรียบร้อยพร้อมภาพถ่ายและข้อมูลทั้งหมด
ค่ะ
ครับขณะนี้ทำแล้วแล้วก็สแกนลายนิ้วมือเก็บด้วยเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปเวลาท่านผ่านด่านเนี่ยแค่แตะลายนิ้วมือที่เครื่องสแกนลายนิ้วมือนะครับข้อมูลจะออกมาเลยว่าท่านขับรถผ่าไฟแดงกี่ครั้งท่านเมาแล้วขับบ้างหรือไม่ท่านผิดกฎหมายจราจรอะไรมาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นจะอยู่ใน record หมดเพราะฉะนั้นในอนาคต
ค่ะ
ผู้ที่ขับขี่รถจะหวงแหนประวัติจะรักประวัติของตัวเองจะมีพฤติกรรมในการขับรถดีเพราะว่าประวัติจะถูกเก็บ record และผมซื้อเซิร์ฟเวอร์ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับสองเป็นทั้ง backup นะครับแล้วก็ทั้งตัวใช้จริงพูดง่ายว่าข้อมูลไม่มีวันหายนะครับถ้าอุบัติเหตุขึ้นมาตัว
ค่ะ
backup ก็ยังทำได้ขณะนี้ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วที่กองบังคับการตำรวจทางหลวงครับ
อืมนะคะ ก็เรียกว่าเป็นแนวทางเชิงรุกจริงๆนะคะในการที่นำไอทีเนี่ยเข้ามาสอดคล้องกับการทำงานเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการให้บริการประชาชนเป็นสำคัญ
ครับ
แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้นต่อการทำงานด้วยเหมือนกันนะคะ เมื่อสักครู่ที่เรามีการบอกด้วยว่าประชาชนเองเนี่ยสามารถที่จะแจ้งเบาะแสมาได้ด้วยเหมือนกันหลายช่องทางนะคะ โดยเฉพาะหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งเก้าสาม หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง สามห้าสี่ หกพัน นะคะ ที่ผ่านมานี้มีการแจ้งเบาะแสมาเยอะไหมคะ
ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนครับ ผมทำงานทุกวันนี้สำเร็จและทำงานได้ง่ายผมถือว่าความสำเร็จเป็นของพี่น้องประชาชนครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศขณะนี้ เป็นตำรวจทางหลวงซะส่วนใหญ่ครับแล้วก็ช่วยกันแจ้งมีรถบรรทุกน้ำหนักเกินวิ่งก็มาแจ้งมีรถทำผิดกฎหมายก็แจ้งมีรถขนยาเสพติดก็แจ้งมีรถขนของหนีภาษีก็แจ้งเลยทำให้แทนที่สมัยก่อนนี้ตำรวจผมต้องคอยไปนั่งเฝ้าสังเกตเดี๋ยวนี้มีหน้าที่รับเบาะแสแล้วก็ไปสกัดกั้น
ค่ะ ค่ะ
ทำงานง่ายไปเยอะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องขอบอกนะครับว่าเป็นความร่วมมือของพี่น้องประชาชนจริงๆแล้วก็พี่น้องประชาชนไว้วางใจผมเยอะจริงๆครับที่ให้เบาะแสและบางท่านเนี่ยให้เบาะแสบอกเบอร์มือถือมาด้วยจะเอาข้อมูลเพิ่มเติมนะโทรกลับที่เบอร์นี้
แต่ ค่ะ ค่ะ
น่ารักจริงๆครับอันนี้ต้องขอขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่มีการแจ้งเบาะแสมานี้เรามีการนำไปขยายผลด้วยใช่ไหมคะ มีการตรวจสอบต่างๆ ไม่ใช่ว่าได้เบาะแสมาแล้วเราจะเฉยเมย
เบาะแสเนี่ยเรามีการเรียกให้ค่าของข่าวหลายระดับ
ค่ะ
ประเภทที่ให้ข้อมูลให้เบอร์โทรกลับ ให้ชื่อที่อยู่จริง อย่างนี้เรียกว่าเชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่วนมากเนี่ย จะเป็นขาประจำ
ค่ะ
กับที่เคยแจ้งแล้วแล้วเราไปตรวจสอบจริงแล้วก็แจ้งต่อแล้วก็บางทีเนี่ยบางท่านเนี่ยแจ้งแล้วคอยดูด้วยว่าเราทำยังไงนะครับบางทีเราเข้าไปจับตรงนี้ก็บอกว่าเนี่ยเขาเพิ่งเลิกไปเมื่อกี้นี่เองนะครับเดี๋ยวออกมาใหม่เดี๋ยวคงจะออกมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยดีครับทำให้เราเนี่ยได้รู้สถานการณ์ทั้งหมดและเราถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างประชาชนกับตำรวจถือว่าตำรวจนั้น
ค่ะ
ก็คือประชาชนประชาชนก็คือตำรวจครับโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่เป็นเจ้าของถนนหลวงแท้จริงคือพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะอย่างที่บอกกันนะคะหลากหลายด้วยกันสำหรับตำรวจทางหลวงที่มีหน้าที่บริการประชาชนหลายๆผลงานที่ผ่านมาคุณผู้ชมเองก็คงจะมีการติดตามนะคะแล้วก็ทราบว่ามีผลเป็นรูปธรรมมากขึ้นด้วยนะคะหลายๆโครงการที่เราพูดกันมาก่อนหน้านี้ด้วยทั้งสวยสติกเกอร์ก็ดีรถบรรทุกก็ดีนะคะที่มีการติดตามผลงานกันแล้วก็การจราจรด้วยแล้วก็ถ้าเกิดโอกาสหน้าเนี่ยเรามีเวลาอีกเราจะมีการเชิญผู้การทางหลวงมาพูดคุยหลายๆหัวข้ออีกนะคะที่เรายังไม่มีการพูดถึงแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วอยากให้ผู้การเนี่ยมีพูดอะไรกับประชาชนไหมคะ
ครับขณะนี้เนี่ยถนนเราเริ่มปลอดภัยมากแล้วครับอยากจะเพิ่มความสะดวกไปนิดนึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านครับที่ใช้รถใช้ถนนขับช้าขอให้ชิดซ้ายแซงแล้วขอให้ชิดซ้ายเปิดช่องทางขวาไว้สำหรับรถที่เร็วกว่าตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ได้บังคับใช้กฎหมายจริงจังในอดีตในเรื่องของขับรถไม่ชิดซ้ายนะครับต่อไปนี้เราจะเริ่มและโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่ถนนดีสามารถชิดซ้ายได้นะครับถ้าถนนด้านซ้ายขรุขระก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งเราจะผ่อนผันให้นะครับแต่ถ้าไม่ขรุขระเรียบเนี่ยขอความกรุณาครับขับแซงแล้วชิดซ้ายไปเลยนะครับเพื่อบางทีเนี่ยรถด่วนรถที่ฉุกเฉินอะไรเข้ามาทางด้านขวาเนี่ยหรือรถที่เขาสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงเช่นรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยเขาจะได้ไปช่องขวาได้ไม่ใช่เราขับรถบรรทุกหรือรถปิกอัพแล้วเราก็ขับขวาฝางก็อยู่อย่างนั้นอันนี้จะทำให้เกิดถนนไม่สะดวกและเกิดแซงซ้ายกันไปแซงขวากันมานะครับก็จะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านช่วยกันร่วมมือกันครับเราทุกท่านทำความดีถวายในหลวงด้วยการเคารพกฎวินัยจราจรครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็ชัดเจนนะคะสำหรับผู้การทางหลวงที่มาพูดคุยให้เราได้รับทราบกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเองต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าต้องการที่จะแจ้งเบาะแสต่างๆแล้วก็มีช่องทางให้คุณผู้ชมนั้นสามารถดำเนินการได้หนึ่งหนึ่งเก้าสามค่ะแล้วก็อีกหนึ่งหมายเลขนะคะสามห้าสี่หกพันนะคะหรือว่าต้องการจะสอบถามหรือว่ามีการร้องเรียนกับท่านผู้การโดยตรงก็ถามจากหมายเลขโทรศัพท์ที่เราให้ไปเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะคะซึ่งวันนี้รายการของเราเองเนี่ยก็เรียกว่าได้ประโยชน์มากๆเลยเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็ได้ประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะกับผู้การทางหลวงที่วันนี้มาพูดคุยกับเราในรายการค่ะซึ่งทางรายการของเราต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากด้วยนะคะท่านผู้การสุวิระทรงเมตตาค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายด้วยเช่นเคยนะคะวันนี้ดิฉันสุภัตราสมถวณิชพร้อมด้วยท่านผู้การทางหลวงแล้วก็ทีมงานทุกคนคงต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ